สวัสดีค่ะ วันนี้ บ้านสวนพยุงวงษ์โดยป้าดม ป้าดมจะพามาชม อัศจรรย์กล้วยไม้ไทยใหญ่ที่สุดในโลก หรือที่เรียกชื่อว่า ว่านเพชรหึงหรือว่านหางช้าง หรือว่านงูเหลือม เป็นดอกไม้ที่ทนทานแล้วก็ดอกใหญ่ที่สุด เป็นกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ นี่ จะออกดอกปีละหนึ่งครั้ง ช่อดอกจะอยู่ได้นานถึงสามเดือนเลยล่ะนี่ เป็นดอกที่สวยงาม จะเป็นดอกสีทอง สีเหลืองทอง แล้วก็มีจุดด่างด้วยสีแดงเข้ม นี่ค่ะมาให้ชมความงามชัดๆเลย งามแห้งงามหลาย เบิ่งติล่ะพี่น้อง ช่อมัน ช่อดอก สูงประมาณร้อยห้าสิบถึงสองเมตร ต้นนี้จะอยู่ในกระถาง มีสี่ช่อค่ะ ต้นนี้ออกสี่ช่อ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ งามแห้ง มันซ่อนเด้ ต้นนี้ปลูกได้เป็น เก้าปีสิบปีแล้วค่ะ งามแห้ง เอาให้ส้มความงามคักๆเลย นี่ยังสีแพร่ออกไปอีกอยู่การดอก สรรพคุณของว่านเพชรหึงค่ะ ใช้เป็นอายุ ใช้เป็นยาอายุวัฒนะ นำมาหั่นบางๆ แล้วก็ดองกับเหล้าไว้ดื่ม สอง บำรุงกำลัง สาม แก้อาการไอเจ็บคอ สี่ ขับลมในลำไส้ ห้า ลำต้นเพชรหึงนี่ นำมาฝน กับเหล้าดื่ม แก้ไอแก้ไข้ แล้วก็หก ลำต้นนี่ช่วยรักษาอาการ ผื่นคัน มีน้ำเหลือง นำมาฝนแล้วก็ดื่ม แล้วก็เอาทาก็ได้ค่ะ เจ็ด ลำต้นนี่ใช้ฝนกับน้ำซาวข้าว น้ำมาเข้าบ้านเฮานั่นล่ะ ถ้ารักษาฝีได้เพิ่นว่า สมัยก่อนเขาสินิยมใส่ ยาฝนนะพี่น้อง โอ้ย งามแฮง นี่ค่ะ สวยงามมากเลย ให้ดูให้ดูรอบๆเลยนะคะ ต้มความงามนะบ่ค่อยเห็น แถวๆมื้อนี้เขาเจ้าก็ปลูกหลายเฮือนอยู่แต่มันบ่เป็นดอก เขาเจ้าก็มาขอเบิ่งมาขอถ่ายรูปหลายคนอยู่พี่น้อง งามแฮง เดี๋ยวจะพาไปชมดอกทางนั้น ดอกนี้งามแฮง สวย ยาว ก้านดอกยาว โอ้ยเป็นดอกตั้งแต่อยู่โค่นอยู่แต่พี่น้อง โอ้ย งามแห้งงามแห้ง โอ้ นี่ช่อที่สองอยู่นี่ ช่อที่หนึ่งช่อที่สอง ช่อที่สาม อืม แต่มันสิมีหน่วยเด้พี่น้อง หน่วยมันสิเป็นเหลี่ยมๆก้านหนึ่งสิมีอยู่สามสี่หน่วยเนี่ยส่วนมากจะบ่ค่อยติด หรือเสียเวลาขยายพันธุ์ก็เอาหนอ เอาหนอไปขยายหรือเอาหน่วยเอาในมันก็ได้ พี่น้องโอ้ยงามแฮง นี่แหละค่ะความงาม ส่วนหลายจ้า เจอกันใหม่นะคะจากป้าดมค่ะบ้านสวนพยุงวงศ์สวัสดีค่ะ